วันนี้นะคะรินก็มีตัวอย่าง Porsche สามคันค่ะที่เข้ามา service กับเรานะคะ มีทั้งอาการหนักและอาการเบาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันแรกนะคะเป็น PORSCHE Panamera ค่ะ คันนี้นะคะเป็นอาการเบาๆค่ะ จากอากาศร้อนนะคะ แอร์รถไม่เย็นค่ะ เข้ามาเติมน้ำยาแอร์และล้างตู้แอร์ค่ะทำให้ตอนนี้นะคะแอร์ในรถเนี่ยเย็นฉ่ำเลยค่ะ เป็นปกติแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ช่วงนี้แอร์ไม่เย็นมีอาการแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาหาเราได้ค่ะ มาตรวจเช็คเติมน้ำยาแอร์นะคะ แล้วก็อบโอโซนฟรีไปด้วยเลยค่ะ ส่วนคันที่สอง คันนี้จะอาการหนักหน่อยค่ะ เป็น PORSCHE Panamera เหมือนกันค่ะ คันนี้เนี่ยน้ำท่วมมาแล้วก็น้ำเข้าเครื่องนะคะ อาการคล้ายๆเวลา บี เอ็ม เนี่ยน้ำท่วมค่ะ คันนี้เลยต้องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่ทั้งเครื่องเลยค่ะ ส่วนคันที่สามนะคะ เป็นรถที่ไม่ได้ซื้อจากเรานะคะ แต่เข้ามาหาเราเพราะว่าไปหลายที่แล้วนะคะ ไม่สามารถหาอาการหรือว่าหาสาเหตุของการไฟโชว์ขึ้นได้ค่ะ ซึ่งช่างของเรานะคะก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีนะคะ ทันสมัยแล้วก็อัปเดตต่อรถทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Porsche หรือว่าเป็นรถนำเข้ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเช็คให้ลูกค้าได้จนพบสาเหตุค่ะ ว่าตัวสายไฟเนี่ยขาดและตอนนี้นะคะ เราก็กำลังดำเนินการซ่อมให้ลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ Porsche รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาเราได้ที่ AMG Auto Service เพราะเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบพร้อมที่จะ service และดูแลรถของคุณค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สาระดีๆจาก AMG Auto Service อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow และ Subscribe เพจของเราเอาไว้นะคะ